เอาละเจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนลิ้นจี่ของลุงดวงทิพย์ จันทระนะเจ้า เปิ้นปลูกอะหยังของเจ้า
เปิ้นมีอ๋อเกษตรเปิ้นเป็นคนตีเนี่ยเกษตรเด่นคนหนึ่งนะเจ้า
เจ้าที่ปลูกหลายอย่างเลยเนาะก็มี
เจ้า
ลิ้นจี่มะนาว กาแฟเลี้ยงวัวอย่างนี้เนาะเจ้าเราเข้าไปหาเปิ้นเลยเจ้าว่าเปิ้นเนี่ยหยังของเจ้า
เปิ้นเนี่ยจะได้ของ
24จ้ะ
อู้บ่ออกเป็นเด่นอยู่อู้
มันก็หวานก็ กินได้
งงอีก
กินได้
สวัสดีเจ้าลุงเนี่ยหยังอยู่นี่เจ้า
สวัสดีเจ้า
อันนี้ อ๋อปลุงก็หาเก็บลิ้นจี่อยู่
เก็บได้นักหรือยังเจ้าอันนี้
เอาได้ประมาณนั้นสัก เนี่ย70-80 กิโลเนี่ย
อันนี้ลุงจะเอาไปขายให้ใครเจ้า
ขาย ใส่ตะกร้าขายปกล้า
สวนนี่ลุงทำมาเมินหรือยังนี่เจ้า
อ๋อ
โอ้ทำมาได้10 กว่าปีแล้ว
เจ้าลุงปลูกอะไรอย่างของเจ้าในสวนนี่มีอย่าง
ปลูกหลายอย่างปลูก
เช่น
ขั้นแรกก็ลิ้นจี่กับมหา กาแฟ
เจ้ากาแฟ
แล้วก็มะนาว
มะนาว
แล้วก็ผักหวานนี่ก็หาได้3 ปีอยู่
ผักหวาน
นานใหญ่
อ๋อเจ้า
ได้ 3 ปี
เห็นมีต้นปาล์มปลูกปาล์มแล้วก็เจ้า
7 ปีแล้วปาล์
อืม
มนี่ได้ผลละแต่มันราคามันได้
อ๋อราคา
ราคาถูก
อ๋อราคาถูกอันนี้พื้นที่ของลุงนี่มีกี่ไร่นี่เจ้า
ราคาบาทปลาย นี่ประมาณ12 ไร่
ลิ้นจี่นี่ปลูกกี่ต้นเจ้าที่ปลูกมา
อ๋อตอนแรกๆนี่ปลูกเป็นประมาณ200 ต้นก็แล้วก็มันราคามันดีก็เลยล่ม
ล่มขว้างนะเจ้าเหลือกี่ต้นเจ้าเดี๋ยวนี้
ขว้าง เดี๋ยวเหลือประมาณสัก เนี่ย50 ต้น
เจ้า
อ๋อเจ้า อันนั้น นั่นคือเมล็ดกาแฟนะเจ้า
กาแฟ
ดวงทิพย์ จันทรเกษตรกรต้นแบบบ้านแม่สุกเป็นอีกหนึ่งผู้ที่ขยันหมั่นเพียรตรากตรำทำงานหนักเพื่อสร้างรายได้ของเกษตรกรรมของตนเองในพื้นที่6 ไร่หวังสร้างรายได้แก่ครอบครัวตนเองให้มั่นคง วันนี้คุณแม่อรไทย ผันอากาศผู้นำสตรีอำเภอแม่ใจได้นำลงพื้นที่บ้านแม่สุกอำเภอแม่ใจ เพื่อเยี่ยมชมวิถีชีวิตของเกษตรกรอำเภอแม่ใจ หมู่เฮาประกอบไปด้วยผมยุทธภูมิ นามวงศ์คุณปิ่นแก้ว นามวงศ์พร้อมกับนักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยเทคนิคพะเยา น้องหนึ่งนันทิการลุนกันและน้องบัวอริสาพุทธชา เพื่อถ่ายทำรายการของพะเยาทีวี ม่วนในไปหันเผยแพร่ทางช่อง Facebook Live ของพะเยาทีวี กำหนดออกอากาศวันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 2562 ช่วงเวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงแลง
อย่างก็บ้านนี่ก็บ้านแพ้ว ไอ้กะนี่นะซื้อมานี่เสียง ซื้อต้นกามาฟอเองเสียงไป 3,000 บาท เดี๋ยวนี้นะ ซื้อมา100 กว่าต้นก็เหลือตัวเนี้ย
ปลูกกี่ต้นล่ะ
ต้อง ไม่ได้ปลูกสักต้นนะจะเอาลงเนี่ยเดือนพฤษภาถ้าฝนลงก็จะปลูกอะ ถ้าว่าฝนมาลงเขาปลูกมันลำบาก
ดวงทิพย์ จันทนะเกษตรกร พาชมสวนลิ้นจีซึ่งปีนี้ประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำและราคาบ่ค่อยเป็นที่น่าพอใจ และยังมีบ่อเลี้ยงปลาอีก1บ่อชมไร่ข้าวโพดสวนปาล์มการปลูกกาแฟการปลูกมะนาวการปลูกมะพร้าวหอมเป็นต้น
อันนี้เป็นงัวของลุงเหรอเจ้า
ไทย ใจงัวของเตียนบ้านงัวของปะลุง มัน สุกเมื่อเดือนต้นเดือนมีนา นี่นะ
อะไรอย่างต้นอย่าง
มันจะเป้าเตียวไว้หัวหน้า
เป็นว่าเรียกว่าหญ้าเจ้าสู้
ไม่ใช่ต้นเนี่ยต้น
นี่กาแฟ
อันนี้
ฮะ
อ่ะ
กาแฟ
อันนี้ต้นอย่างนี้เจ้า
กาแฟ
โอ้อันนี้คือเมล็ดมันก็เจ้า
ครับครับมันแล้ว
หรือ อันนี้คือ
ครับ
เอาไปใจได้แล้วก็เจ้าหรือจะได้
นี่ฟอร์มใจ นี่ฟอร์มไป
ต้องเป็นสีดำๆนี่เลยก็เจ้า
ทำต้มทำ แม่ละครั้งแรกมันก็สีแดง สีแดงเข้ม
แดงเข้ม
ปีนี้มันเป็นสองข้าง
เจ้า
นี่แหมรุ่น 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 นี่แหมรุ่นนี่นะนี่
อ๋อนี่คือที่เป็นสีขาวๆนี่คือกำลังจะออกแหใหม่เนาะ
นี่ก็ละหาจะออกแหมสุด
เจ้า
เนี่ยถ้าได้จะมัน ถึงดีๆนี่เป็นจัดเดีย
อันนี้ลุงได้ขายของก็เจ้า
แม่ใหม่ๆได้ขายกันแล้วก็มันทำอย่างมา
พัน
พันธุ์อะไรอย่างนี้เจ้า
นี่พันอะไรอย่างก็
อาราบิก้า
อาราบิกาแม่เนาะ
อ๋อพันธุ์อาราบิก้า
จากอัน ลูกเบาซื้อมาจากป่นตังอำเภอผาง
ต้องคว้ากันเนาะมันถึงจะหอมนะเจ้า
คว้า แม่นแล้ว
อันนี้หมูกิน
คว้า แล้วผักหวานก็ได้มา3 ปีใหญ่จ้านี่ก็หาหันต้นนี้นี่ เนี่ยต้นเนี้ยใหญ่เลยเปิ้น
มีผักหวานป่ะ
ผักโอ้ปีนี้นี่แย่ ปีนี้แย่
ของพ่อปลูกกี่ต้น
ข้างก่อนพ่อก็ปลูกประมาณป่น200แล้วก็ล่มไปเสียงเดียวเหลือประมาณสัก50ต้นน่ะ
บ่มีหน่วยแล้วล่ะที่จริง
มีมันมีเป็นบางต้น
จะได้ขายก็
ก็กุ้มทุนเนี่ยกุ้มตีลงทุนไปเนี่ย มาได้กำไรหนักหนาอย่างนั้น กุ้มตีลงทุนไปเนี่ย
มันไม่จะได้บอกให้ออกผลปีนี้
มันถ้าอากาศเนาะอากาศมันบดีอยู่ที่ดินฟ้าอากาศ แม่นเนาะ ออกน้อยซ้ำราคามาดีแหม
ราคาเท่าไรบ่เดือน
แต่ว่านี่24 บาทก็ฮะ ยังไม่อยู่สตาร์ทแรกมา25เมื่อก่อนนี่สตาร์ทแรกนี่70 80เนี่ย ประมาณ10 ปีก่อนนะ แล้วเดี๋ยวนี้มาถึง ถึงปีแล้วก็สตาร์ทแรก50 30ปีนี้25
อันนี้ ลิ้นจีปีนี้เป็นจะได้ของเจ้า
ก็ซบเซา
ซบเซา
ครับ
ก็ม่าน
ราคาดี
มีแถววันเดียวลงน่ะน้อง
วันนี้ราคาอยู่กี่บาทเจ้าวันนี้
ประมาณ20ปลายไปประมาณไม่เกิน25
เอาละเจ้าปีนี้ผลผลิตของลิ้นจีก็อาจจะบดีนะเจ้าเนื่องจาก แล้งหรือฝนบ่ตกนะเจ้าเป็นเพราะฝนฟ้าอากาศตัวเจ้า ประสบปัญหาเรื่องราคาต่ำลูกเล็กนะเจ้า
ปีหน้าก็ หวังว่า เพื่อผลผลิตตีอาจจะดีกว่านี้นะเจ้า
และราคาสูงขึ้นนะเจ้า